ติดเต็นท์แล้วรถสูงเข้าที่จอดรถในห้างไม่ได้ วันนี้เรามีไอเทมเด็ดมาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำ bed rack ตัวใหม่ของ Option โฟร์ Wheel Drive กันค่ะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถติดเข้าได้กับรถกระบะทุกรุ่น และยังรองรับการติดตั้งกับ Ford Next Gen ได้โดยไม่ต้องเจาะกระบะรถเลยค่ะ ซึ่งในชุดจะมาพร้อมกับ part สำหรับ support จุดติดน็อตที่ตัวกระบะ จะช่วยป้องกันไม่ให้กระบะฉีกค่ะ Bed rack ตัวนี้ออกแบบให้มีขนาดเล็ก ทำให้ง่ายต่อการติดตั้งเต็นท์สำหรับออกไปเที่ยว แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าเต็นท์จะเกี่ยวกับกิ่งไม้ในป่า หรือว่าเข้าที่จอดรถไม่ได้เพราะความสูงเกิน เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว bed rack ตัวนี้สำหรับใครที่ชอบตัวนี้นะคะ หรือว่าสนใจชุดแต่งอื่นๆ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ